ยขอให้รวย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยน่ารักจังเลยครับ
นะคะสวัสดีค่ะ สุดยอดเลย
ใครม่วนขอให้เสียงดังๆหน่อยได้ไหม
อ้าว
โอ้
ม้วนสุดๆ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวยังไง FC แฟนคลับรอก่อนสักครู่หนึ่ง
ยังไงครับ
มีเห็นของแบบมาเตรียมให้กับน้องๆเพียบเลย
โอ้โห นี่คือน้องเขาไปสงกรานต์มา
นึกว่าอยู่งานสงกรานต์เปล่า
นี่
วันนี้นะคะหนูแต่ละคนก็
ผัก ตักฝนมา
แรงไม่ตกนะคะเพราะว่า
เออ
FC ก็แรงว่าเหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยเป็นกำลังใจกันอย่างเต็มที่
ไม่เหนื่อย
เต้นเก่งมาก
เต้นเก่งมาก
ขอขอท่าแบบท่าเรือได้ไหม
เอ
อ่านี่เลยครับพี่ชาย
อ ขอดูเอวเอวหวานเอวหวาน
ขอดูเอล เอล 4G หน่อย
เดี๋ยวก่อน ใน
คนนี้เลยฮะ
ในหกคนเนี้ย เอวใครดีสุด
ใครเอ็นหวานสุด
นี่ฮะนี่เลยครับ นี่ครับ
ใครดีสุด
เอว
พี่ตีเลยครับ
เต็มเต็ม
ตินตินเหรออ่ะตินตินไหนใครอยากดูเอวตินตินขอเสียงหน่อย
เอริก เออ
เดี๋ยวนะ พี่
เดี๋ยว
พี่ก็อยากดู
เดี๋ยวเราไปคุยกันบนรถตู้ก็ได้ ได้ครับ
ไม่ผมอยากให้คุณเฉิดฉายไง
อ่ะ เดี๋ยวหนึ่งสองแล้วก็ขอเอวหวานเลยนะฮะ
เออ
อ๋อเอวเหรอ
อ่ะหนึ่งสองสาม
สองสาม
เนี่ยมันต้องแบบนี้อะ
เฮ้ย เฮ้ยเออ
นิดนึง
เออ เออ
เออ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 
เอ้ ย
เออ
พอแล้ว
ท่าไม่เท่าไหร่หรอก แต่เสียงแกหน้าเลยนะโอ้โหย
อ๋อ โฟกัสผิดที่ใช่ไหม
ตรงนี้ตรงนี้ตำแหน่งดีเขาเรียกว่าฮวงจุ้ยดีนะคะ
มีทั้งลมมีทั้งน้ำ
มีลมมีน้ำ
เออเอางี้ดีกว่าฝากผลงาน.
ฝั่งนี้